สวัสดีครับผม วันนี้พามาใส่เบ็ดครับ เฮ็ดเบ็ดแล้วก็ พามาลองเลยครับ เหยื่อเขียด กับไส้เดือนครับ เขียดมีน้อยเดียว เดี๋ยวมาลองเบิ่งบรรยากาศครับผม บรรยากาศลองเบ็ดใหม่ครับ อ่างเก็บน้ำครับ อ่างเก็บน้ำหนองค้อนะครับ เดี๋ยวไปใส่เบ็ดนำกันครับผม ตามเบ็ดครับพี่น้อง ตัวแรกแหกมันครับ ใส่งามเลยครับ เหยื่อ เขียด เสร็จแล้ว โอเค เปลี่ยนเหยื่อครับผม นี่ เพิ่งย้ายมาใส่วังหันนี่ครับ โดนแล้ว เข้าท่าเลยครับ โอ้ นี่ นะครับ แต้มที่สี่แล้วนะครับ อยู่นี่ ได้สามแล้ว ตัวนี้ตัวที่สี่ครับ กระโดนครับ เหยื่อทาก ผมเห็นตัวขาวครับ เห็นตัวขาวบ่อยู่นะ เหยื่อทากครับตัวนี้ ผมใส่สองเหยื่อนะครับมื้อนี้ โอ้ เอาบ่ขึ้น นี่ใส่เหยื่อทากกับเหยื่อ เขียดนะครับ เหยื่อทากกะ ได้สองแต้มแล้วครับ ตัวนี้แต้มที่สอง แต่ว่าถ้าเป็นเหยื่อทากนี่ตายเบิดครับ จมน้ำตาย ตัวที่ห้าครับผมหมานอยู่ครับมื้อนี้ หลังนี้ก็ถือครับผม นี่ โอ้ ตัวน้อยๆยังบ่ดินแห้งแท้เห็นไหมครับ เนี่ยไม่เห็นปานใดนะครับ พุ่นนะ เหยื่อเขียดครับมื้อนี้ ติดหญ้าอีก อุ๊บอู้หลุดซ้ำ หลุดจ้อยครับ <laughs> ตัวน้อย หลุดซ้ำโอ้ยติดหญ้า เป็นยังครับรอลุ้นมื้ออื่น มาเบื้องหลังนี่ครับคันมันคือจมน้ำ ไป อื้อยังเหลืองๆนี่ ฮะ ปลาไหลบ่ ปลาไหลติ แม่นบ่พี่น้อง คือจมน้ำลงไปว่างั้น ฮะ ผมก็บ่ได้เอาแนวจับกล้องมา ใช่ละ โอ้ดึงดึง ปะทู ปาด ปลาไหลไงพี่น้อง โอ้ ปุ่นนะ โอ้ยเอาขึ้นกัน ปาด พี่น้องปลาไหลไง ปาดเบิ่ง ตัวบักไงแล้วครับปุ่น เฮ้ยเบิ่ง ปุ่นนะ ตัวยังไงแล้วครับ ปาด ถือปลาไหลใหญ่ว่าซั่น ตัวใหญ่เลยนี่ครับซ้ำขวดเอ็มร้อยพุ่นละนี่ พุ่นนะสามนิ้ว เอ้ยถือปลาไหลเสย มันแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวปลดปลาไหลก่อนเด้อครับ กินเนื้อทากครับเนี่ย เนื้อทาก คือได้การแล้วครับ แต้มที่เจ็ดครับว่างันทายประทัน นี่ครับ เขียดยังติดสายอยู่เลย ใส่งามอยู่ครับ ปลาไหลเมื่อกี้ก็ใส่งามอยู่ ไม้นี่เขาท้าเลยครับผม เดี๋ยวสิเสียบ เหยื่อเขียดไว้คือเก่าเนาะครับ เสียงปลาตีไหม เสียงปลาบ่แม่นน้อยๆเด้ครับเสียงปลาอยู่นี่ นี่ครับวิธีการใส่ผมจะใส่ประมาณนี้ ตำโพด ตำไหนจังหน่อยครับ ตึงขึ้นอีกจังหน่อย ประมาณนี้ครับ เอาไว้มันเกาะ จักน้อยหนึ่ง พอเป็น พอบ่ให้ปลาระแวงนะครับ นี่ครับ ผมจะเกาะประมาณนี้ เครื่องโตนะครับปลาสวบปั๊บติดเลยครับ นี่ครับไปลุ้นหลังต่อไปกัน หมานะครับวันนี้ หลังนี้ เป็นขั้นกลมๆเลยครับ อืมอยู่บ่นอ บ่อยู่ดอกครับ คิดว่าบ่อยู่บ่อยู่อีหลีครับ บ่เป็นหยังครับ ลุ้นหลังต่อไปกัน หลังนี้ เจอบักไล่ครับ บักไล่กินเบ็ด กินเขียดซะแล้วเพื่อน จังคัก เหี่ยวไดเนาะบาทเนี่ย นี่ครับบักไล่กินเบ็ด เห็นบ่ครับพี่น้อง ตัวบ่ใหญ่ปานใดดอก นั่นน่ะ เอ้ยหามันกูสิซอยมึงจังไดเนาะบัดนี้ นี่ครับ พี่น้อง โอ้ยหยังดอก เฮ็ดจังไดเนาะบาดนี่ เดี๋ยวสิลอง อืม ชี้ นี่ เฮ็ดแม่ละมึง เสือกเลื่อยมาหาคนเสือพี่น้อง แนวใดปลาไหลก็สิออกหามัน กูปล่อยมึงแล้วเดะล่ะมึงสิมา เลื่อยมาหากูเฮ็ดหยังอ่ะ พูดนะครับโยนไปแล้วมันเสือกเลื่อยมานี่นี่ เออ ไปทำไม อื้อขาด ขาดซ้ำ อ่ามึงเบ็ดกูขาดซ้ำ ดึงเบ็ดเจ้าของขาดซ้ำพี่น้อง โอ้ยเบิ่ง <laughs> มีดดันไปอยู่พุ่น ไปทางไปทางมันกูปล่อยมึงแล้วล่ะ นี่ครับเห็นบ่ เห็นลายๆบ่เนี่ยนี่หมกไฟนี่ โอ้ ปล่อยให้ไปเสือกเลื่อยมาหาคนครับผม อันตรายครับ ยามค่ำยามคืน ไปรุ่นกันต่อครับ มีดึงครับผม ดึงอยู่ว่างหันนี่ แต่บ่ฮู้ว่าเป็น ปลาหรือเป็นอิหยังนะครับเดินในหญ้า ผู้ดำๆนั่นแม่นปลาแท้ๆแล้วครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โอ้โอ้ เคยหลุดย้อนหญ้าแล้วครับเฮ็ดจั่งใดเนาะบัดนี้ อู้น้ำลึกซ้ำ น้ำขบูดน้ำขบูด เออโทรศัพท์ก็สิตก เอาขึ้นก่อน เอ้ย น้ำก็เข้าบูดบัดนี้ นี่ครับขึ้นมาแล้ว เฮ้ย นี่ครับตัวที่แปด น้ำเต็มบูดเลยบัดนี้ ประหยัดเทน้ำออกจากบูดก่อนครับ เฮ้ย อันนี้น่าจะเป็นเหยื่อเขียดนะครับตัวนี้ ผมใส่ไปนี่ โอเคครับเดี๋ยวไปลุ้นหลังต่อไปอีก หลังนี้ก็ว่ามันถืออยู่เด้ครับ เบิ่งมันดึงยุบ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 โยหันเนี่ย เดี๋ยวมาลองลุ้นมั้งครับว่าปลาอีหยัง อู้ ปลาคอตัวนั้นครับ ปลาปลาคอตัวนั้น เห็นไหมครับ ปลาคอใหญ่ตัวนี้ เงี้ยวนี่ ปลาค่อใหญ่ครับ แต้มที่แปด แปดถึงเก้าระบุ เอ้า ตายได้บ่ ปลาค่อใหญ่ครับ โอ้หมานตัวละมื้อนี้ พุ่นนะครับ ปลา น่าจะสองโลสามโลเลยเหรอครับเนี่ย น้ำหนักเนี่ย หลังนี้คันคือเป็นกลมๆครับ ปูนนะ ถอนซ้ำบ่นี่ ถอนคันใหม่ ปลาอหย่างน้อ ไปทางใดล่ะ คือบ่เห็นดึง บ่ค่อยกล้าจับปานใดเด้ยามคืนนี้ หลุดบ่ มีโตบ่ คือบ่เห็นโต หลุดดิ โอ้ยหลุดซ้ำ หลุดแล้วครับ นี่ครับอีกแต้มหนึ่ง เมื่อกี้ฟ้าวมาเอา ถ่ายน้ำมาทันแต้มที่เก่า เดี๋ยวขออนุญาตปลดปลาก่อนครับ หลังนี้ก็ถือครับผม คิดว่าถืออยู่ละดึงอยู่ว่างั้นนี่ ใช่ละ นี่ครับปลา เห็นแต่หัว ติดหญ้าอีกแล้วครับ แนวตักก็บ่ได้มา ต้องรีบเอาขึ้นนะครับ เพราะสันหลุด นี่ครับ มาอีกแล้วครับ ปลา ใส่งามเลยครับ แต้มที่สิบแล้วมั้งสิบเอ็ดสิบสองแล้วแหละ มาเลยครับวันนี้ เขียดกระเบื้องแล้วล่ะ เดี๋ยวรอลุ้นมื้อเช้านำกันครับ ส่งผลงานครับผมยามรอบแรก รอบแรกของเรานะครับได้มานี่ลีมื้อนี้ เดี๋ยวไปรอลุ้นมื้อเช้านะครับเรามาลองรับนับแต้มมึง ได้หนึ่งสองสาม ตัวนี้สี่นะครับตัวนี้ ได้แต่รอบใส่นะครับ ห้า อันนี้ก็ได้รอบใส่ครับ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดนะครับ สิบสองปลาไหลนะครับ สิบสามปล่อยหลุดนะครับตัวหนึ่ง ครับเดี๋ยวมาลุ้นเบิ่งมื้ออื่นยามเช้านำกัน มื้ออื่นเช้าสิมานบ่ ไปขังไว้ก่อน สวัสดีครับ พามาเก็บเบ็ดครับเช้านี้ เวลาตีห้าครับ อืม เขียดคือโคโมเคเมอยู่เนาะ ไปลุ้นนำกันครับ หลังนี้โดนแล้วครับ หลังที่สี่ เป็นโตแล้วครับนั่น เห็นโตปะครับ ตัวปลา ปึ๊บ ลากกันฟัง มับเข้าให้ ครับ ใส่ปลา ใส่งามอยู่เด้ครับ ปลาสานี่ เป็นปลา ปลาอ่าง ปลาอ่างเก็บน้ำหนองค้อเนาะครับ ครับ เดี๋ยวไปลุ้นหลังต่อไป นี่ครับ เตรียมที่สองครับ อืม เตรียมที่สามครับ ปลาไหล ใส่งามอยู่ครับ รู้สึกว่าจะหลุดหลายคันอยู่ครับเช้านี้ ค่อนข้างที่จะหลุดหลายเลยแหละ หลังนี้ว่าแม่นโดนปลาไหลแล้วครับ เห็นปลาไหลเหลืองๆอยู่ครับ ปลาไหลกินเขียดด้วยนี่ครับ ตัวยังเนี่ย โอ้ ใส่งามเลยครับเนี่ย บักใหญ่เลย พูดนะ เออ ปลาไหลใหญ่เถอะวะ ปลาไหลยังไงเลยครับ ปลากะ เริ่มแจ้งแล้วครับ ปิดไฟฉายละ เออ ปลาไหล ปลาไหลใส่ใหญ่อีหลี พุ่นนะครับ โอ้โหเบิ่ง ใส่งามคักครับปลาไหลเนี่ย ซ้ำโตเมื่อคืนเลยเนี่ย นะครับ ปลาไหลใส่ ใส่งามครับงาม บรรยากาศ อ่างเก็บน้ำหนองค้อยามเช้าครับ นี่ก็คงจะเป็นเวลาเกือบหกโมงแล้วล่ะ เก็บเบ็ดเกือบเบิดแล้วครับได้สี่แต้มแล้ว เหลืออีกน้อยหนึ่ง อีกประมาณสี่ห้าหลังนี่แหละครับ ไปครับ ไปเก็บเบ็ดกันต่อ มาพี่น้อง หลังนี้มีอาการครับผม โอ้โอ้โอ้ มีอาการครับผม เห็นไหมครับ โอ้โอ้โอ้ดินแห้งแต่ อืมขึ้นมาแล้วครับผม ใส่งามเลยครับ นี่ครับ โอ้โห ปลางามอีหลีครับปลาอ่างเก็บน้ำหนองค้อนี่ นะครับ ปลางามครับ แต้มที่ห้าครับผมโอ้โอ้โอ้ ดินดินดิน เรียบร้อยครับ ผม ว่าแม่นเห็น กระโดดอยู่หลังนึงครับ ว่าเห็นดินอยู่หลังนี่ โอ้โห โอ้ นี่ครับ โอ้โอ้ย ใส่งามอีกแล้วครับ ใส่งามอีกแล้ว คนนะ ป่าซ้านี่มิแต่เออป่าอ่างเก็บน้ำนี่มิแต่ใส่งามๆเลยครับ โอ้คนนะเห็นไหมครับ ตัวขาวจั่วเลยน้ำมันขุ่นนะครับ แต้มที่หกครับผม ไปครับไปรุ่นหลังสุดท้าย คันคือโกงจังสิ โอ้ ปลายจมน้ำเลยครับ หลังสุดท้าย อยู่ปะน้อ คุณนะครับปลายจมน้ำไปเลยครับ เป็นนักๆ โอ้ปลาไหล ปลาไหลครับผม เห็นโตแล้วครับปลาไหล ครับ ปลาไหล หลังสุดท้าย มีให้ลุ้นเลยครับ เอ้อขอท่า ท่าเลยครับ สรุปผลงานครับ ปลาได้เมื่อคืนก็ ประมาณนี้เลยครับ นี่ครับ ปลาช่อนไซส์สวยๆเลยครับ อันนี้ก็ตัวมันตายนะครับก็เลยทำไว้ ไซส์สวยเลยครับ โอ้โอ้โอ้ กระโดด ปลาไหลก็ ไซส์สวยเหมือนกันครับ ไซส์บิ๊กๆเลยครับปลาไหล อืม โอเคครับหมานอยู่ครับวันนี้